สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม กินิว มีหน้ามาเพิ่มอีก หนึ่งหน้า สองหน้า สามหน้า Dragon Ball ดาวสี่ดวง มีเกาะแตกนะครับ เห็นชัดไหมครับ เป็นแตกๆตรงนี้หน่อย มืออีก มือชี้หนึ่งคู่ ตรงหนึ่งคู่ มือปล่อยพลังหนึ่งคู่ มือจับอีกหนึ่งคู่นะครับ เกาะไหล่หลุดได้ครับ อ่าเงยหน้า ก้มหน้า หันหัว กางแขน หมุน มีไบเซปนะครับ งอข้อศอก ข้อศอกงอได้เท่านี้ ข้อมือ โค้งไปข้างหน้า เงยเอ็นมาข้างหลัง ได้เท่านี้ เตะ งอเข่า ข้อเท้า ปลายเท้า เตะไปข้างหลังประมาณนี้ อันนี้ถอดออกได้นะครับ ข้างในเป็นยางๆนะ โอ้ อู้อู้อ่าฮะ หัวที่ได้มาเพิ่ม โอ้โห อันนี้เป็นหูที่แบบ ไม่ต้องใส่สเกลเตอร์นะ หัวนี้ หัวนี้ไม่ใส่สเกลเตอร์ ส่วนสองหัวนี้ต้องใส่สเกลเตอร์ครับ จะมีชี้นิ้ว มือตะปบ มือปล่อยพลัง มือบายบาย มือพนม อืม อันนี้ก็ดูเหมือนพนมมือไม่ได้นะ ไหว้ไม่ได้ ไม่ชิด Dragon Ball Dragon Ball สี่ดาว คุณผู้ชมครับ มันจะมีอยู่หนึ่งหน้าที่ได้มาจากรีคู นั่นก็คือหน้านี้ เป็นหน้าที่ไม่มีสเกลเตอร์นะครับ ดูจากหู ม่วงต่างกันนะ อืม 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 มา เรามาวัดความสูงของกินิวกัน งูกุล ฮาร์ลีควิน ด็อกเตอร์สเตรนจ์ beerus whis บู ทริปเปิลเอช แบทแมน ธอร์ เอ็กซ์คิวชั่นเนอร์ ไอรอนแมน มาร์คเจ็ด โจ๊กเกอร์ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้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 